สวัสดีค่ะทุกคนอ่าวันนี้ คลิปนี้นะคะ ผมลูกค้าเน้นผมตรงนะคะ เพราะว่าส่งงานยืดโคนดัดปลายไปหลายคลิปแล้ว อันนี้มาคลิปผมตรง ยืดเคราตินถาวร ยืด rebonding นะคะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็จะเป็น ที่ร้านยืดตรงกับยืดโคนดัดปลาย ขั้นตอนคือคล้ายๆกันอยู่แล้วนะคะ เราจะเน้นบำรุง ที่ร้านก็จะมีบำรุง สาม ขั้นตอนในการทำนะคะ เคมีทุกหัวนะคะ ที่ร้านจะบำรุงทุกขั้นตอนเลย ผมลูกค้าก็จะออกมาเงาวิ่งวับแบบนี้นะคะ ผมตอนนี้นะคะที่ร้านรับผม ผมลูกค้าที่ฟอกมา เราก็รับนะคะ แต่ราคาเราอาจจะสูงนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าก็จะต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ทำยากมาก นะคะอ่าอันนี้ก็ยืดยืดยืดนะคะ ยืดตรง ลูกค้าสามารถจะมาที่ร้านได้นะคะ ร้านแจ็คบิวตี้นะคะ อยู่ถนนเส้นธนาคารกสิกรไทยเลยนะคะ ก่อนถึงมิตรเจริญยนต์หรือก่อนถึงโรงเรียนบ้านนานะคะ มองขวามือไว้จะเจอร้านเลยค่ะ ป้ายสีเขียวนะคะ เหนียวซับไปเลยค่ะ นะคะมากันได้ หรือโทรจองคิวก็ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด นะคะแจ็คบิวตี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาติดตามนะคะ